ขอนอบน้อมบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ พระธรรมคำสอนของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ถึงคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานกล่าวขานต่อๆกันมา เวทมนต์คาถาใดก็ตาม ถ้าหากเราจะต้องท่องให้จำได้ ก็ต้องทำใจให้บริสุทธิ์ อาบน้ำชำระล้างสิ่งโสโครก ให้สะอาดเสียก่อน นำดอกไม้ธูปเทียนบูชาพระ แล้วก็ระลึกเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องได้ง่าย จำได้แม่น แล้วก็กราบตำรานั้นสามครั้ง ต่อจากนั้นก็เปิดขึ้นมาท่องจำหนังสือนั้น อย่าเหยียบ อย่าข้าม อย่านั่งทับหรือนอนทับ ขณะท่องอย่านอนหลับ ให้หนังสือทับคาอก จะทำให้ปัญญาเสื่อม พระคาถาที่เป็นหัวใจของสายวิชาหลวงปู่หงษ์ ท่านว่า ขอพรก็ได้ เจริญกรรมฐานก็ดี เพราะในแต่ละบทมีความหมายอันลึกซึ้งเหลืออยู่ โดยท่านว่าให้หมั่นภาวนาก่อนนอนทุกคืน แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น มีกินมีใช้ ไม่ลำบากอีกต่อไป พระคาถานี้หลวงปู่หงษ์ท่านว่า คาถาหงษ์แก้วสารพัดนึก เป็นพระคาถาหัวใจในสายหลวงปู่หงษ์ โดยคาถาว่าตามดังนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ปะจะขะ นะเมติ หรือจะท่องอีกแบบก็ได้ โดยว่าตามดังนี้ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะเมติปะจะขะ นี่เป็นพระคาถาที่เราคงคุ้นเคยกันดี เพราะมักจะมีการกำกับบนวัตถุมงคลของหลวงปู่แทบทุกชิ้น เหตุเพราะว่าพระคาถานี้เป็นคาถาที่สามารถใช้ท่องเพื่อปลุกเสกสิ่งของก็ได้ ใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานก็ได้ หรือใช้สำหรับการขอพรต่างๆก็ได้ หลวงปู่ท่านว่าดีร้อยแปดประการ ตัวคาถาแต่ละบทนั้นมีความสำคัญอยู่ อย่างเช่น นะโมพุทธายะ นั่นก็คือการระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพระพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคดมพระพุทธเจ้า และเมตไตรพระพุทธเจ้า เมื่อตั้งต้นด้วยพระพุทธคุณแล้ว อะไรอะไรก็ดีทั้งหมด ส่วนคำว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นั่นเป็นบทที่ใช้เสกของป้องกันอาวุธ กันปืน กันระเบิด และกันภัยต่างๆ สามารถภาวนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานก็ได้ เพราะการระลึกถึงพระพุทธเจ้า ยังเป็นบุญแน่นอน ภาวนาบ่อยๆดีนักแล ส่วนคำว่า ปะจะขะ นั้นเป็นบทที่ใช้สำหรับขอพร ขอโชคลาภ จากเทพ พรหม เทวดา เทพเจ้าเหล่าเซียน กุมารทอง แม่นางจันทร์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยบุคคลที่ภาวนาคาถาบทนี้ จะต้องภาวนาด้วยความไม่โลภ แต่ให้ภาวนา จนใจใสสะอาดดุจแก้ว แล้วจึงขอพร เมื่อทำได้บ่อยๆ จะมีโชคลาภเข้ามา ค้าขายก็ดี ในบางรายนั้น อาจฝันถึงโชคลาภ หรือหนทางในการแสวงหาลาภก็เป็นไปได้ ส่วนคำว่านะเมติ ถือเป็นคาถาหลักของหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญเลยก็ว่าได้ เพราะพระแม่ธรณีนั้นเป็นเทพนารี ที่ผูกพันกับหลวงปู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หลวงปู่เล่าว่าเจอผู้หญิงร่างกายกำยำ ผิวคล้ำ มาดักไล่จับท่านที่ยังเด็ก ที่หน้าป่าช้า พอจับได้ก็จะให้ดื่มนมจากอก ตั้งแต่นั้นมา ท่านก็ได้วิชาจากพระแม่ธรณีอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพระแม่ธรณี ตะกรุดกันโรค เป็นต้น นะเมติ นั่นแปลว่า ยอดน้ำนมของพระแม่ธรณี เป็นคาถาความเมตตา อันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อภาวนาเยอะๆ ก็จะมีเมตตามหานิยม เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทั้งเรานั้นมีใจเหมือนแม่ธรณี ที่ไม่เลือกว่าแม้จะเป็นใคร เป็นคนดี เป็นคนเลว เป็นพระราชา เป็นโจร ก็มีสิทธิ์อาศัยบนพื้นธรณีนี้ เช่นเดียวกัน บุคคลที่สวดบทนี้ แล้วพึงจำใจให้ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว มีแต่ความเมตตาการุณต่อกันและกัน ดุจดั่งพระแม่ธรณี ทรงเมตตาสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเรานั้นภาวนาครบบทแล้ว รวมทั้งสามบท จนใจใสสะอาดดุจแก้วแล้ว ท่านจะเป็นบุคคลที่เทพพรหมรักษา เทวดาคุ้มครอง ซื้อง่ายขายคล่อง องค์ท่านหลวงปู่เรียกว่า คาถาหงษ์แก้วสารพัดนึก นอนแล้วปัญญาปลอดโปร่ง และโปร่งใส นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินล้าน เราปรารถนาเอาเอง เมื่อระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า เทพพรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ให้มากมาย เมื่อจะลาโลกนี้ไป ย่อมอุบัติณสุคติโลกสวรรค์ และเมื่อภาวนาจนขึ้นใจแล้ว สามารถต่อยอดไปถึงขั้นฌาน ก็สามารถไปอุบัติเป็นเทพพรหมได้ ดุจดั่งครูบาอาจารย์ ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ให้หมั่นอาราธนา บอกกล่าวขอพร อธิษฐาน บอกขอ ถือเป็นหัวใจสำคัญ หลวงปู่หงษ์ท่านจะสอนไม่ให้แค่กราบไหว้เฉยๆ ท่านว่าประมาท เพราะกฎของโลกทิพย์ ไม่ขอไม่ให้ ไม่บอกไม่ช่วย จึงต้องบอกกล่าวจะให้ช่วยอะไร คุ้มครองแค่ไหน เช่นขอให้ปลอดภัย ขอให้คนเมตตา ขอให้มีลาภ มีเสน่ห์ ขอให้ค้าขายดี อย่าให้มีอุบัติเหตุ เดินทางปลอดภัย ทั้งตอนไปตอนกลับ และอื่นๆอีกมากมาย ถ้าทำได้เช่นนี้ ครูอาจารย์ก็ช่วยได้เต็มที่ บอกกล่าวแล้ว ก็ทำใจสบายสบายวางเฉยเป็นอุเบกขา เลิกหวัง เลิกอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะความหวัง ความอยาก จะเป็นตัวปิดกั้นผลสำเร็จ เลิกคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลไม่ช่วย เพราะเราไม่เข้าใจกฎของกรรม และอัตภาพของบุญกุศล จนบันดาลผลให้แค่ไหนอย่างไร เราควรอาราธนาบ่อยแค่ไหน ก็ต้องขอบอกก่อนว่ากำลังใจคนไม่เสมอกัน ให้ดีแท้แน่นอน ก็ทุกเช้าเย็น จะขับรถขับลา เดินทางก็นึกถึงไหว้บอก กราบหิ้งพระ กราบพระบูชาที่บ้าน บอกครูบาอาจารย์ ทุกครั้ง ทั้งไปทั้งกลับ เป็นทั้งกุศล เป็นทั้งเมตตามหานิยม และจิตภาวนา พอระลึกถึงพระเทพพยาดา เป็นอนุสรณ์ องค์ท่านหลวงปู่สอนว่า คนประมาทมักคิดว่า แขวนพระไว้กันตลอดก็จะเหนียว ฟันแทงไม่เข้า แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน ก็แขวนพระไว้กับตัวตลอด วันเดือนปีสะดวกดี ขี้เกียจจะอาราธนาทำไมบ่อยๆ จึงเข้าใจผิด นึกว่าพระคุ้มครองแน่ เมื่อแขวนวัตถุมงคลไว้นานๆ กำลังจิตกำลังศรัทธาจะลดลง ไม่ตั้งมั่น ไม่ขลังดุจเดิม แต่อานุภาพการคุ้มครองจะลดตามกำลังจิต กำลังศรัทธา ให้ผลได้ไม่เต็มที่ พอประสบเหตุเพศภัย เช่น หมากัด รถเฉี่ยวชน เลือดตกยางออก ผีเข้าเจ้าสิง ทั้งที่แขวนพระ แขวนเครื่องราง ก็พานนึกว่า พระเสื่อมแล้วไม่เห็นขลัง ศรัทธาก็เสื่อมคลาย เลิกแขวน เลิกนับถือ ทั้งที่จริง มีศรัทธามั่น ปืนเขาจะยิงเราไม่ออก คงกระพันชาตรี เมื่อศรัทธาเราลดลง ปืนเขาจะยิงเราออก แต่ไม่โดน แคล้วคลาด ศรัทธาลดลง ยิงโดนแต่ไม่เข้า หนังเหนียว ศรัทธาลดลงอีก ยิงเข้าแต่ไม่ตาย เป็นต้น หากจะแขวนเครื่องราง ก็อย่าประมาท ควรหมั่นอาราธนา ให้ประโยชน์สมเจตนา ท่านผู้ฟังคะ เมื่อเข้าใจว่าการใช้คาถา เป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิตในตน สร้างความเชื่อมั่น และโน้มน้าวจิตตามวัตถุประสงค์ แล้วก็ตั้งใจให้มั่น ภาวนาคาถาได้ตามต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะหวังเพื่อคาถาอย่างเดียวคงไม่ได้ หากใจเราต้องบริสุทธิ์ คิดดี ทำดี ละเว้นความชั่ว ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็จะยิ่งส่งผลให้คาถาที่ท่อง บำเพ็ญภาวนาสำเร็จไปได้ด้วยดี น้อมกราบคติธรรมคำสอน องค์หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติคำสอน และข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาให้ข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้นิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ